สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดี FC ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์แล้วครับผม สวัสดีทุกคนครับผมกับเช้าอากาศเย็นๆครับผม ที่กรุงเทพครับ ตอนนี้ก็อยู่แยกท่าพระครับผม มุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่ครับโอ้รถไม่ติดแล้วเนาะ รถเด้อ ไป ครับแป๊บนึงนะครับผม โอ้โนวาในตำนานครับผม โอ้สมัยเป็นหนุ่มน้อยเลยที่ตรงนี้แห้งนะครับรถ โนวาฮอนด้าโนวาครับผม โนวาซูเปอร์ครับ ที่เห็นตอนสมัยเป็นวัยรุ่น เอามานั่นนะครับเลยครับผมโนวา ติดเบียดกันเข้าซอยเพชรเกษมซอย 4ซอยวัดสังครับผมพี่น้องโรงเรียนหลาย ซอยลัดทะลุที่สารภาพครับ มันเริ่มติดครับเป็นนี่ วัยรุ่นอยากขี่รถอยู่ ได้พี่น้องเบิ่งเอารถ ผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออกอ่ะ ไป แป๊บนึง ครับผมขอบคุณครับ เขาออก เขาซอยสี่เพชรเกษมซอยสี่ครับพี่น้อง ติดยาวเลยกั้นเลย เขาออกเป็นทางแยกครับผม จะเบี่ยงมาเถอะ นี่ครับพี่น้อง มันเป็นไฟแดงคนข้ามทางที่เลยครับผม ติดตัวเดียวกับไฟแดงกับติดครับ นี่ครับผมเพชรเกษมซอยสี่ซอยวัดสังครับผม ติดอยู่นี่นะครับโรงเรียนหลายครับถึง เขาซอยก็โรงเรียนเต็มเลย ถนนอิสรภาพ มันรถติดนะครับ ก็เดี๋ยวก็รถเล็กสวนทางผมซอยหน่อยครับโอ้ยตรงนะครับผม ไปเลยครับไปเลย มาหักหลักไกลเขาแบบนี้มันก็ติดวัดแล้ว ตำรวจอยู่ข้างหน้าซอยบ่ได้หรอกครับผม ไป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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โรงเรียนนี้ครับผม แดนที่นี่ประจำนะครับผม จันทร์ถึงศุกร์ <laughs> ซ่อมสะพานนะครับผม สะพานแตกครับผมก็คันดินไหลหมดละ พึ่งจำครับผม งบหมดครับผม <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ โล่งแล้วครับผมพูดละ เรื่องนี้บ้านเสียหมดแล้วครับ อากาศพอดีพอดีครับก็หนาวเย็นๆอุ่นๆ มันกินลมเดี๋ยวเนาะบ้านเห็นบ่นอนข้างหลังเขาอ่ะ โอ้ มาสอนครับ ผมไปเรื่อยๆครับ <laughs> แน่นอนเลย นี่เลยครับผม วงเวียนใหญ่ตามเคยจักสิท้ายทั้งไหนนะครับเนาะ ผมผ่านมาทางนี้นะครับผม รถเมล์ เช้าวันที่20 มี10พฤศจิกายนครับผมทำงานอยู่บ้านนอกกันพากันเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำครับผม ฝนฟ้าฤดูกาลกรุงเทพตกทุกมื้อครับ อยู่บ้านนอกก็ตกหนาว นี่ครับผมฝนบ้านนอกลำบากครับผม หนาวครับ เกี่ยวเขากันลุยน้ำบ่คือสมัยแต่ก่อนเลยนะเขาจะว่า สมัยที่มันต้องตามฤดูกาลหนาวออกพรรษาก็หนาวแล้วเนาะหนาวโดน เดี๋ยวนี้หนาวเมื่อยังมากฮ้อน <laughs> เป็นบาคือคนแหละ อากาศเป็นบ้าคือคนแหละครับผมบ่ ตามเป้าหมายฤดูกาลละ หลงละมือหลงเว้นแล้ว ท้องฟ้าอากาศกระเทามากแล้วครับผม คนกระเทาท้องฟ้ากระเทาครับ <laughs> ที่อย่างนี้แบบพี่น้อง ท้องฟ้ากระเทาพะนะ <laughs> กระเทาคือกันล่ะครับ คนนี่นะครับ คนบัด ฤดูกาลเนาะ มันกระเทาคือกันเนาะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องฮะ เงาเหยียดเลยบัด อะไรปะ ไปบ่ได้หรอกครับผมเงาเดียดที่แยกบ้านเสือพุ่น ครับ พุ่นแหละครับผม ฮอดที่แยกบ้านแขก500 เมตร จุดเก่า ค่อยๆไปที่แหละครับผมจิบจับจะจะไปที่แหละ เพื่อที่ฮอดสำเพ็งเยาวราชเนาะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับผม บ่เกิน20 นาทีครับ2 กิโลนี่ บ่เกิน20 นาทีครับ2 กิโล <laughs> บ่ติดหรอกครับผม2 กิโลบ่พอ20 นาที เป็ดคือไก่แหละครับผมเช้ามากก็ออกคอกค่ำมากก็เข้าคอก <laughs> ออกหากินครับผม คือกันล่ะบ่แตกต่างกันหรอก เป็ดคือไก่ล่ะ โอ้มาแล้วครับ บ่ได้ยินเสียงแล้วครับผม รถท่อดังมาอยู่ใกล้เราโอ้ บ่ได้ยินเลย อย่าไปอย่าไป2 กิโล20 นาที <laughs> ผมมีตัดต่อแล้วครับยาวเลยครับนี่ บ่ตัดต่อ จากท่าพระมา เยาวราชสำเพ็งใช้เวลาจากนาทีครับ พอเคยชั่วโมงบ่ น่าเกลียดหรอก รถเมล์ต่อก่อนนะ น่าเดียดพูดเหรอครับผมเนาะ ครับเลยครับ ยึดตามระเบียบครับผมต่อแถวปาน ทหารแหละครับ ยังเอาพี่น้องติดครับบ่ นั่นล่ะ ติดทุกมื้อนะครับผมสร้างทางนะ มันมีทางไปครับผม มีทางเดียว ข้ามสะพานพุทธมีทางเดียวครับสะพานนี้ ทางหนึ่งกับสาทรทางหนึ่งกับพระปิ่นเกล้าครับมันไกลกันครับ เราใจดีนะครับเนาะ สมเราเลยรถที่เราอยู่ รถคันหน้าไปดอกมีกัน เอาละครับผม ไฟแดงครับ เออก้าวครับเออรถเจ็บผู้เฒ่าเออ เบียดกัน โอ้ ตอนนอกก็งูงาน ย่านตะบ่ได้ไปบ่ ไปไปไปก้าวไป ไป เอาเป็นไงครับ เออไปไปมามาหมด <laughs> เออเกียร์บ่เกียร์อันตรายบ่ครับ ไปบ่เป็นเลยฟันหมดนะครับพี่น้อง ฟันหมด รอ10 นาทีครับผม
เราทำงานไม่ได้ กระเด็น ที่ เขา มีรถเร็วอะ ตายแน่ แก แกคอหัก
แล้วซ่อมให้เปล่า
สอนอไปมา
ได้เคสจากใครใครเป็นประกัน
ฟังไม่เคยเก่งนะ ก็บอกว่ามันไฟแดง เราก็บอกว่าเราก็เลยทำตามไฟแดงเราก็ขับ เราก็ แดง เราก็อ้าว แล้วก็ อ๋อมันขับยางนะ
ไฟแดง ใจเย็นๆ คือสิบ่สร้างอุโมงค์ดอกเนาะ อันล่างก็มีแต่ไฟฟ้าใต้ดิน แล้วมันก็มาอันนั้น เนี่ยมันพัง โอ้ คนไทยครับก็ตามระเบียบครับ ลากเด็กครับผม อุโมงค์อยู่ข้างล่างยำพัง <laughs> เออเป็นตาย้านเลย อย่าพังเด้อมื้อนี้บ่ไว้ใจง่ายเลยครับผม มันเคยพังครับถนนอื่นนะครับบ่แม่นถนนนี้ เดาใจบ่ออกนะครับ แยกวัดใจครับผม ใจไผใจมันพอเนาะโอ้ยากเหมือนกันเลย ไป ใจไผใจมันพอเนาะ ไปย่านครับ ความ ว่าปกเก้า ตามหามือขวามือครับผม